เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลนะคะ ล่าสุดกระทรวงอุตสาหกรรม ต่อสายตรงโรงงานน้ำตาล สั่งลดซื้ออ้อยไฟไหม้แก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และอัปเดตตัวเลขล่าสุดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้รายวันเหลือหลักเดียว ยันเข้มงวดมาโดยตลอด เหตุผลก็คือถือเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่าสุดนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยนะคะว่าขณะนี้โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศทั้ง ห้าสิบแปด แห่ง ให้ความร่วมมือรับซื้ออ้อยไฟไหม้ในแต่ละวันไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งเป็นมาตรการร่วมมือในการขอความร่วมมือลดการซื้ออ้อยไฟไหม้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ ล่าสุดจะได้เห็นการรับซื้ออ้อยไฟไหม้ในแต่ละวันเป็นตัวเลขตัวเดียวอย่างแน่นอน โดยถือเป็นสถิติครั้งประวัติศาสตร์ ที่ทุกโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศให้ความร่วมมือทั้งหมด เทียบจากปลายปีที่ผ่านมา ยังมีโรงงานรับซื้ออ้อยไฟไหม้บางโรงงานสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การร่วมกันดำเนินการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในหลายๆพื้นที่ ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะสำหรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กระทรวงอุตสาหกรรมเข้มงวดในเรื่องของการเผาอ้อยมาโดยตลอดเพราะรู้ว่าการเผาอ้อยเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องเข้มงวด ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งเข้มงวดในเรื่องของการซื้ออ้อยไฟไหม้และส่งเสริมการเก็บอ้อยสด และส่งเสริมการเก็บอ้อยสด เช่นขอความร่วมมือให้โรงงานน้ำตาลหยุดรับอ้อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ให้โรงงานมีสิทธิปฏิเสธการรับอ้อยที่ถูกเผา และเห็นชอบอัตราการหักเงินชาวไร่ ที่ส่งอ้อยที่ถูกเผาในแต่ละวันเป็นรายโรงงาน หากปริมาณอ้อยที่ถูกลักลอบเผา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักเงินชาวไร่อ้อยในอัตราตันละ สามสิบ บาท และปริมาณอ้อยที่ถูกลักลอบเผาตั้งแต่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หากเงินชาวไร่อ้อยเพิ่มอีกตันละ หนึ่งร้อย รวมเป็นอัตราตันละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดี กำหนดจ่ายเงินสนับสนุนรับซื้อใบและยอดอ้อย เพื่อเป็นวัตถุดิบด้านพลังงานป้อนโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวล หรือโรงงานที่ใช้เชื้อเพลิงชีวมวลควบคู่กับการจ่ายเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดคุณภาพดี ให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งเข้าหีบนะคะ โดยนายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอได้พูดถึงประเด็นการลดซื้ออ้อยไฟไหม้ กระทรวงอุตสาหกรรมสั่งกำชับตั้งแต่ปีที่แล้ว ให้เข้มงวดเรื่องการรับซื้ออ้อยไฟไหม้เข้าฤดูหีบ อย่างไรก็ดีนะคะ ล่าสุดทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมปลัดกระทรวงและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้โทรศัพท์สายตรงถึงเจ้าของโรงงานน้ำตาลตัวจริงทั้ง ห้าสิบแปด โรงงานทั่วประเทศ ไม่ได้ผ่านที่ปรึกษาหรือคนที่ไม่ใช่ตัวจริงเพื่อขอความร่วมมือในการลดการรับซื้ออ้อยไฟไหม้เพื่อให้ชาวไร่เกษตรกรรับรู้ว่า รัฐบาลเอาจริงในเรื่องนี้และในระยะต่อไปรัฐบาลจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรให้ตัดอ้อยสดเข้าหีบให้มีอ้อยสดเข้ามากที่สุดเช่น มาตรการการเพิ่มเงินเก็บอ้อยสดคุณภาพดีลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไทยมีสุขภาพดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีอากาศบริสุทธิ์อย่างที่ควรจะเป็นมาดูสถิติการรับอ้อยเผารายวันของโรงงานน้ำตาล ห้าสิบแปด แห่งทั่วประเทศข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกแปด รวมวันเปิดหีบ ห้าสิบ วันนะคะปริมาณอ้อยเข้าหีบสะสมทั้งสิ้น สี่สิบสามจุดสองหก ล้านตันแบ่งเป็นปริมาณอ้อยสดสะสม สามสิบห้าจุดเจ็ดหก ล้านตันสัดส่วน แปดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอ้อยไฟไหม้สะสม เจ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านตันสัดส่วน สิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเฉลี่ยรายวันนะคะมีอ้อยไฟไหม้เฉลี่ยเหลือ สิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีจำนวน ยี่สิบแปด โรงงานมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี สามสิบ โรงงานส่วนเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแล้วเฉลี่ยสะสม สิบเจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขอ้อยเฉลี่ยสะสมจะลดลงเรื่อยๆจากบางช่วงเฉลี่ยสะสมสูงสุดถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้ว่าปัญหาการเผาอ้อยจะเป็นส่วนหนึ่งในการเกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้นแต่เชื่อว่าทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันจะทำให้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงได้นะคะอัปเดตกระทรวงอุตสาหกรรมต่อสายตรงโรงงานน้ำตาลสั่งลดซื้ออ้อยไฟไหม้แก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเดตล่าสุด ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด